มาเรียนเนี่ยสิ่งแรกที่ฝึกเนี่ยไม่ใช่การโค้ชเขาให้เราฝึกการฟังก่อนคือจุดเริ่มต้นที่การฟังพอการฟังแล้วเนี่ยเราก็ต้องจับประเด็นที่ถูกต้องในเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราต้องอยู่กับเขาที่แท้จริงมีรู้สึกว่า ถึงจะไม่มาเป็นโค้ชอะหรือว่า next step ต่อไปอะคุณจะไม่ได้มาเป็นโค้ชก็แล้วแต่ แต่คุณอะจะได้ทักษะของการฟังแล้วก็จับประเด็นเพื่อจะเหมือนว่าเรียนรู้ตัวเองและเรียนรู้คนอื่นอะได้อย่างเหมือนแบบดีฟมากๆเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเราอะมีหน้าที่ตั้งใจฟังเขานะ เราก็จะฟังเขาจริงๆอย่างที่เขาเป็น เพราะว่าเหมือนพอเราตั้งใจฟังอะเราจะ อยากจะรู้ว่าเขาอะต้องการสื่อสารอะไร ไม่ได้อยากจะรู้ว่าเราอะต้องตอบเขาว่าอะไร เขาต้องการอะไรเราก็โฟไปตามเขา ว่าสิ่งที่เขาต้องการอะคืออะไรถามในสิ่งที่เขาอยากรู้ คือไม่มีตัวตนของเราเข้าไปเกี่ยวข้อง มากจนเกินไป ได้สิ่งที่เหมือนว่า ได้สิ่งที่ว่าออกไปอ่ะมีจะต้องไป next step ต่อไปยังไงกับชีวิตมี แล้วเหมือนเพื่อนๆบางคนเนี่ยที่ได้โค้ชกับอาจารย์หรือว่าได้เจอกับเพื่อนๆที่แบบโค้ชแล้วแบบได้คำตอบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นโบนัสไปคือโอกาสมันมาถึงเราอยู่แล้วอ่ะอย่างเพื่อนอย่างเนี้ย เขาก็ยกมือ มินก็ยกมือ นั่งดูอ่ะ มันก็จริงๆแล้วว่าการเรียนอ่ะนั่งดูอย่างเดียวแล้วก็ทำไปตามโฟล์บางทีมันก็ได้ไม่เต็มที่เหมือนที่เราอ่ะ เข้าห้องทดลองเมื่อวานเนี้ยอาจารย์เขาพูดว่านั่งตรงเนี้ยคือห้องทดลองใครอยากจะทดลองให้เดินออกมา กำไรนะครับ
อย่างแรกก็คืออยากใช้วิชา coaching เนี่ย ในการสื่อสารหรือว่าช่วยโค้ชให้กับบุคคลที่เรารักหรือว่าคนรอบข้าง ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คืออยากจะเอาไปโค้ชตัวเองนะคะ เราก็ได้เข้าใจ วิธีการที่จะพูดคุยในแนวทางนี้มากขึ้น แล้วก็อย่างน้อยมีเครื่องมือเล็กๆที่จะทำให้การสื่อสารกับ บุคคลรอบตัวเราที่เวลาเขามีปัญหาหรือเราอยากจะช่วยเขาระบุปัญหาหรือว่าแบบคลี่คลายปัญหาโดยที่มันออกมาจากตัวเขาเองเนี่ยมันน่าจะทำไปในแนวทางนี้แหละ ก็คิดว่ามีเครื่องมือ ในการทำงานตรงนั้น ในส่วนการโค้ชตัวเองก็ยิ่งรู้สึกว่ามันยากจังเลยค่ะ แต่ว่าก็ ถ้าเรียนต่อไปก็คิดว่าน่าจะมี แสงสว่างปลายอุโมงค์นะ เป็นคนที่เวลาคนมีปัญหามักจะวิ่งเข้ามาหาเนอะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะเราก็สามารถที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาไปได้ด้วยดี แต่บางครั้งอ่ะเราก็ไม่รู้วิธีที่จะสื่อสารกับเขาที่เหมาะสม มันก็เลยทำให้บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้สบายใจหลังจากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอหลังจากมาเรียนอันนี้ก็คิดว่าน่าจะรู้วิถีทางที่จะสื่อสารกับเขา จริงๆแล้วพวกเราทุกคนน่ะ จำเป็นต้องใช้การโค้ชโดยไม่รู้ตัวนะ เพียงแต่ว่า เราอ่ะใช้โดยที่เราไม่ได้มีเครื่องมือหรือไม่เคยรู้ว่าเอ้ยมันมีวิธีการเหล่านี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพอมาเรียน คอร์สเนี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าอ๋อต่อไปอ่ะถ้าเกิดมีคนที่มีปัญหาหรือมีเรื่องที่เราอยากจะคุยกับทีมอ่ะ เราจะคุยยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือ mindset ที่เราจะคุยกับเขาอ่ะมันควรจะเป็นยังไงซึ่งตัวนั้นน่ะเป็นเรื่องสำคัญแล้วมันก็จะเซตโทนให้การคุยอ่ะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งการมาเรียนคอร์สเนี้ยมันมีประโยชน์แน่นอนแล้วก็จะช่วยให้เราอ่ะสามารถที่จะสื่อสารกับทีมหรือช่วยแก้ปัญหากับทีมได้ดีขึ้นอย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะวางใจเรายังไงและเราก็จะสื่อสารกับทีมยังไงเพื่อให้ ทั้งสองคนทำงานร่วมกัน ไปได้จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่า บางครั้งถ้าเรามีแต่ความหวังดีมีแต่ความห่วงใยแต่เราไม่มีเครื่องมือแล้วก็ไม่มีวิธีการที่จะช่วยเขาอ่ะ ใจปรารถนาดีของเราเนี่ยแหละอาจจะไปทำร้ายเขาโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำถ้าเราเข้าไปแบบไม่ถูกวิธี
เราอยากเรียนรู้ อะไร ที่มัน มากกว่าที่เรามีที่เรารู้อยู่เราก็เลยพยายามเพื่อจะแสวงหาแล้วก็ต่อยอดนะตัดสินใจเลือกที่นี่แหละเสมสิกขาลัยน่า จะตอบโจทย์ จิตใจเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ย มีวิธีการนำเรื่องของการถ่ายทอดก็มันทำให้คนเรียนเนี่ยเข้าใจง่าย เราสามารถ follow ไปได้เรื่อยๆมันไม่ได้อิงวิชาการ มากจนเกินไปมันเป็นเรื่องของการพาทำกระบวนการแล้วก็เรียนรู้จากกระบวนการนั้นไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็จะได้ตกผลึกอะไรบางอย่างเองดีมากๆเลยถ้าเทียบกับที่เคยไปเรียนมาเนาะที่อื่นจะ อาจจะเป็นวิชาการ ประมาณนึงแล้วก็ฝึกท้ายๆแต่นี่คือเรียนไปแล้วก็ฝึกกันไปเรื่อยๆระหว่างทางเลยอันนี้คือความต่างทำให้คนได้ค่อยๆซึมซับไปทีละ step ดีครับดีมาก ครับมันเป็นพื้นที่ ที่เราสามารถคุยกันได้ที่ทุกคนสามารถรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยที่จะพูดคุยกันที่จะเข้าสู่กระบวนการแม้ว่าโค้ช ที่กำลังฝึกเนี่ยเป็นโค้ชมือใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ด้วยกระบวนการที่อาจารย์ แนะนำให้ มันทำให้ ทุกคนเนี่ย ใช้กระบวนการได้ไม่ยาก follow process ไปเรื่อยๆกระบวนการไปเรื่อย ทุกอย่างไปตามกระบวนการไปตามพลังงาน ของ ทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ เวลาที่จะโค้ชตัวเองเนี่ย อาจจะต้องพาตัวเองถอยออกมา ถ้าเรายังอยู่ในตัวของตัวเองอะนะ เราจะอาจจะมี bias บางมุมที่ ที่เข้าข้างตัวเอง หรือที่จะทำให้ตัวเอง ไม่อยากทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นถามว่าโค้ชตัวเองได้ไหม โค้ชได้แน่นอนครับแค่อาจจะต้อง ไป ทำความเข้าใจถ้าคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆอ่ะโอ้ยอันนี้ง่ายเลยครับ โค้ชตัวเองอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเราจะ มีมุมที่เราเข้าข้างตัวเองอ่ะ ที่เราอยากจะ support ตัวเองแต่ว่าถ้า เข้าใจกระบวนการดีๆแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆอ่ะ สิ่งที่อาจารย์ สอนไปเนี่ย สามารถเอากลับมาใช้กับตัวเองได้หมดเลยครับอาจจะ ไม่ต้องตาม step เป๊ะก็ได้สำหรับการใช้กับตัวเอง แค่ตั้งคำถามดีๆกับตัวเองเป็น ฟังเสียงข้างในตัวเองให้ได้ว่าเสียงข้างในตัวเองมัน อะไรคือความต้องการอะไรคือปัญหาอะไรคืออุปสรรค ความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าสามารถฟังตัวเองได้ มันเดี๋ยวมันจะพาไปสู่คำตอบที่อยากได้เอง จริงๆ ทุกคนควรจะเข้าใจ การโค้ชมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นโค้ชอาชีพ การโค้ชบางทีเราใช้กับตัวเองบางครั้งเราช่วยเหลือคนรอบข้าง เรามีพื้นฐานความกรุณาความหวังดีกับคนอื่นอยู่ในตัวอยู่แล้วมนุษย์เราทุกคน แต่หลายครั้งที่ เราอยากช่วยคนอื่น แต่ด้วยที่เราไม่รู้ว่าเครื่องมือไหนมันจะดี บางคนก็อาจจะช่วยคนอื่นด้วยการ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็บอกให้เขาต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเธอไม่เข้าใจฉันแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้กระบวนการโค้ชที่เป็นการใช้คำถามเป็น คำตอบมันเป็นของเขา ทางออกมันก็เป็นของเขา ปัญหาของเขาเขาเป็นคนที่รู้ดีที่สุด งั้นเขาคือคนที่จะรู้คำตอบดีที่สุดว่าจะพาตัวเองไปในทิศทางไหน ดังนั้นกระบวนการโค้ชเหมาะกับทุกคนครับ